คำถามได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าไม่การเสียเวลาค่ะ เช้านี้ขอต้อนรับนะคะกับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาหรือว่าคุณนิกนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International จำกัดขอต้อนรับคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิกคะอยากให้ฉายภาพเมื่อวานนี้หน่อย โอ้โห เมื่อวานนี้ตลาดดีดเด้งดีมากๆเลยนะคะ ในขณะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ทางนักลงทุนอย่างเช่น โฟลว์ เขาอาจจะมีการขายทำกำไรเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงออกมา แต่ดูท้ายเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยเราก็มีได้นำพา ดูดีดเด้งกันดีมากๆเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่เราอยากจะถามว่าเมื่อวานนี้มันก็มีอาการแอบลุ้นเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะแบบว่าพอโทนที่ออกมาดีสำหรับในวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยมีโอกาสไหมว่าที่จะแบบจะไปยืนเหนือแนวต้านสักที ไม่รู้ว่าตอนนี้ทางคุณนิกเนี่ยให้กรอบแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะณตอนนี้
ครับสำหรับตัว set index นะครับ กรอบในช่วงที่ผ่านมาที่แกว่งเนี่ยจะอยู่บริเวณแถวๆสักด้านล่างนะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เป็นบวกเลยเนี่ยต้องปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ทะลุยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า จุดให้ได้สำหรับตัว set index นะครับ ถ้าเกิดว่ายืนได้เนี่ยอันนี้เนี่ย มีโอกาสสูงมากๆนะฮะที่จะขยับขึ้นสู่ระดับเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้ เพราะว่าต้องเรียกว่าการพักตัวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วก็ถือว่า เพียงพอนะครับที่จะทำให้ในแง่ของแรงส่งเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ แต่ว่าด่านแรกคือ หนึ่งหกเก้าห้า ก่อนครับสำหรับตัว set index
ค่ะนะคะนอกเหนือจากการที่คุณนิกพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเราจะต้องไปยืนเหนือที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ให้ได้ มันยังมี indicator ตัวไหนประกอบเพิ่มเติมไหมคะที่ทำให้นักลงทุนมั่นใจได้ว่าโอ้ตอนนี้แหละเรายืนอยู่ได้สบายใจแล้ว แล้วก็ถือว่าแบบไปตลอดไปต่อไปเลยอาจจะไปฮิต หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะไรหรือว่าไปเป้าอื่นด้วยซ้ำไปค่ะ
คือต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนมกราที่ผ่านมาแล้วที่ตลาดแรลลี่ขึ้นไปแล้วก็ไป peak ที่ หนึ่งหกเก้าห้า รอบแรกเนี่ย ขึ้นเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ indicator ทางเทคนิคเนี่ยมัน ค่อนข้างจะมีสัญญาณ overbought
อืม
ออกมา มันก็เลยทำให้โอกาสจะไปต่อเนี่ยมันยาก แต่ทีเนี้ยพอพักตัวลงมาแล้ว ทำให้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยปรับลงจากระดับ เจ็ดสิบ กว่าลงมาเหลือระดับ ห้าสิบแปด ตอนนี้เรียกว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ สะท้อนว่าตลาดยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็เรียกว่ามีมี gap ให้สามารถขึ้นไป test ที่เดิมโดยที่ไม่มีสัญญาณ overbought ได้นะครับ อันนี้ในทางเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่ามีลุ้นนะครับ ส่วนเรื่องของตลาดที่บวกขึ้นมาแรงในวันก่อนหน้าเมื่อวานนี้เนี่ย ยังคงเป็นประเด็นเรื่องของความคาดหวังตลาดที่มองว่า ดอกเบี้ยของเฟดใกล้ peak นะครับ ตามทิศทางเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงค่อนข้างที่จะ ชัดพอสมควรในช่วงหลายๆเดือนหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เม็ดเงินเนี่ยยังคงไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็จริงๆไหลเข้าทุกสินทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หุ้นเป็นบอนด์เป็นทองนะ มีที่ไม่เข้าเนี่ยก็คือแค่น้ำมันอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง ดอลลาร์เนี่ยที่แข็งค่าแรงมากในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ย คือ เรียกว่าถือเงินดอลลาร์น้อยลงกันคือเอาดอลลาร์มาซื้อพวกสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆมากขึ้นนะครับ
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าประเด็นเลย คีย์สำคัญเมื่อวานนี้อยากให้คุณนิกฉายภาพนิดนึงละกันนะคะว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยโอ้โหตลาดก็ก็รูดลงไป สามร้อย กว่าจุดนะสำหรับธนาคารเออสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ คีย์สำคัญที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงครึกครื้นหลักๆ คือจุดไหนถ้อยไหนถึงแบบว่าโอ้โหเอาละฉันมั่นใจแล้ว
ครับ คือผมว่าจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยผลการประชุมเฟดกับ statement เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ดูหวือหวาหรือว่าผิดไปจากที่ตลาดคาดเนาะทั้งเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน statement เนี่ยมีปรับนิดหน่อยนะมีปรับคำตรงเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่ใช้คำว่าเงินเฟ้อเนี่ย เริ่มเห็นการ ปรับตัวลงมานะครับแต่ยังอยู่ระดับสูงอันนี้คือสิ่งที่เขาใช้นะครับ
อืม
ซึ่งพอมาเป็นเรื่องของถ้อยแถลงนะครับเรื่องของการตอบคำถามของเฟดเองเนี่ยของพาเวลเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโทนเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงขั้นว่าแบบ ผ่อนคลายมากหรือว่า dovish มากนะครับแต่ว่าเทรนเนี่ยต้องบอกว่า มันก็ soft กว่าครั้งก่อนนะครับที่เฟดอาจจะบอกว่าเงินเฟ้อยังเป็นปัจจัยเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้เฟดก็พูดว่าเรื่องของการชะลอตัวของเงินเฟ้อเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะครับคือใช้คำว่า
อื ม
had start อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นอันนึงที่เรียกว่าตอกย้ำความเชื่อมั่นของตลาดได้แต่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ต้องบอกว่าตลาดตอนนี้ ยังไม่เชื่อเฟดเท่าไหร่นะคือมอง
อืม
มองผ่อนคลายกว่าเฟดนะครับอย่างเมื่อวานนี้พาเวลก็จะบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังขยับขึ้นอยู่อีกสักสองครั้งนะใช้คำว่า
ค่ะ
couple นะครับก็คือประมาณสองครั้ง แต่ตลาดตอนนี้มองครั้งเดียว นะครับ
อืม
แล้วก็พาเวลก็บอกว่าในเรื่องที่จะปรับลดดอกเบี้ยในช่วงปลายปีนี้เขาบอกว่า เอ่อเขาเหมือนเขาก็พูดประมาณว่าไม่ไม่ได้มองอย่างนั้นนะคือเราเขาคือมุมมองเนี่ยเขามองว่าคง นะขึ้นอีกสองครั้งแล้วคง ซึ่งจริงๆมันคือตาม dot plot นะเพราะ dot plot เนี่ยมันก็สะท้อนตั้งแต่ปลายปีเลยแล้วว่าขึ้นไปจนถึง ห้าจุดสองห้า แล้วก็คงคือเขาก็คงพูดในลักษณะของตาม dot plot แต่ว่าแนวโน้มที่จะลงมีไหมเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาส นะเพียงแต่เขามองตอนนี้เนี่ยณสถานการณ์ปัจจุบัน มองไม่ได้ปรับลงนะครับแต่ตลาดเนี่ยมองอ่อนกว่าก็คือมองขึ้นดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวกับมองปรับลงช่วงปลายปีนะครับ เอ่อแล้วทำให้ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะ NASDAQ เนี่ยแรลลี่ขึ้นมาแต่เนี่ยผมผมกลับมองในมุมกลับนิดนึงว่า แปลว่าตอนนี้ตลาด price in เอ่อสิ่งเนี้ยไปค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็ dovish กับเฟดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเฟดมีแนวโน้ม dovish ตามเนี่ยตลาดอาจจะไม่ได้บวกแรงต่อได้ นะครับเพราะว่า price in ตรงนี้ไปแล้วก็ระยะสั้นก็เลยมองว่าถามว่าดูดีไหมดูดีกับสินทรัพย์เสี่ยงแต่ถามว่า
อืม
upside จะบวกขึ้นแรงๆต่อเนื่องไหมเนี่ย ผมคิดว่า upside ในช่วงนี้อาจจะเริ่มจำกัดมากขึ้นนะครับด้วยดัชนีที่บวกขึ้นมาเร็วด้วยนะอย่าง NASDAQ เนี่ยบวกขึ้นมาแล้วประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอ่อ year to date อย่างเงี้ยนะ เอส แอนด์ พี บวกมาแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นคิดว่าอาจจะเห็นการชะลอตัวสลับได้บ้างกันนะครับ
อืม อืมนะคะแต่จะเห็นว่าที่แบบโดดเด่นเลยอย่างที่คุณนิกบอกไปก็คือ NASDAQ นี่คือบวกขึ้นมานะคะแล้วก็ NASDAQ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเทคที่อยู่ในนั้นนะคะแต่ว่ามันเหมือนมันย้อนแย้งกันหรือเปล่าที่ว่าโอเคในขณะที่แบบตลาดหุ้นในกลุ่มเทคดีดเด้งดีแต่ว่าทางกลุ่มเทคจะเห็นว่าเราเห็นออกมาประกาศปรับลดพนักงานค่อนข้างเร็วค่อนข้างเยอะโอเคเขาอาจจะมีการปรับตัวเวลารับก็รับเร็วเวลาออกก็ออกฟ้าผ่าเลยแบบนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยดัชนีตัวกลุ่มเทคหรือว่าถ้าถ้าเราใช้ NASDAQ พูดเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายนะครับก็คือ NASDAQ เนี่ยลงจากระดับพีคที่ หนึ่งหมื่นหกพัน จุด
อืม
นะฮะลงมาทำโลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับคือลงมาลงมา หกพัน เนี่ยก็คือลงมาเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ
อืมค่ะ
นะหรือหรืออ่ะจริงๆคือลงลงมาหนึ่งในสามแล้วกันลงมาหนึ่งในสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็สะท้อนความกลัวความเสี่ยงไปพอสมควรแต่ทีเนี้ยพอภาพมันเริ่มดีขึ้นดอกเบี้ยเริ่มใกล้พีคเนี่ยเลยทำให้มีแรง rebound กลับขึ้นมาได้นะครับประมาณสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกแต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับ high ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยก็ยังถือว่าเขายังปรับลงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วอยู่นะครับส่วนเรื่องของการปรับลดพนักงานเนี่ยอีกอันนึงที่ตลาดอาจจะมองก็คือว่าก่อนนี้กลัวเรื่อง recession แต่ทีเนี้ยพอเห็นการ lay off พอเห็นการอะไรเนี่ยคือปกติถ้าเรากลัวอะไรเนี่ยอย่างกลัวกลัว recession นะครับมักจะไม่เกิดนะครับ recession มักจะเกิดเวลาที่ทุกคนไม่คาดคิดนะฮะแล้วก็ปีนี้เนี่ย base case ของ Fed เนี่ยที่เมื่อวานนี้พาเวลก็พูดชัดนะว่าเขายังมอง base case คือปีนี้เนี่ยเป็น positive growth นะก็คือไม่ได้ติดลบเพียงแต่ว่าอาจจะบวกได้แบบอ่อนมากๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังเห็นในทางบวกได้อยู่ในแง่ของประมาณการ base case ปัจจุบันนะครับนี้เลยทำให้ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเลย rebound ขึ้นไปได้แต่อย่างที่บอกคืออันนี้มันเป็นลักษณะของการ rebound จากการที่ลงแรงไปที่แล้ว
อื
แต่
ม
มันจะไม่สามารถกลับไปที่เดิมได้ในระยะเวลาอันใกล้เลยเพราะว่าหนึ่งคือเราจะเห็นเศรษฐกิจชะลอแน่นอนนะครับสองคือเราจะเห็นดอกเบี้ยเฟดเนี่ยต่อให้ peak ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ
ค่ะ
ก็จะยังไม่ลงเร็วนะครับปีหน้าเนี่ยอาจจะเห็นลงมาที่ระดับสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเป็นไปได้แต่จะไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับในช่วงก่อนโควิดหรือว่าตอนโควิดได้เร็วนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่อัตราดอกเบี้ยจะยังอยู่ระดับสูงกว่าระดับปกติเนี่ย
อืม
หุ้นที่เป็นลักษณะของหุ้น พี อี สูงหุ้น High Growth หุ้นพวกเนี้ย rebound ได้แต่ว่า โอกาสที่จะยืนสูงนานๆหรือว่ากลับไปที่เดิมผมคิดว่า น้อยแล้วยิ่งดัชนีขึ้นมาเร็วๆแบบนี้ผมคิดว่าระยะสั้นก็อาจจะมีจังหวะพักตัวให้เห็นสลับนะครับอันนี้ก็ต้องบอกคือตลาด price in กับประเด็นผ่อนคลายตรงนี้ไปค่อนข้างพอสมควรค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้ว
อืมนะคะ นอกเหนือผ่านพ้นไป clear cut และเพราะฉะนั้น อี ซี บี บี โอ อี ไม่ได้มีไม่ได้มีผลกับดัชนีต่อไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าจบที่เฟดแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ บี โอ อี กับ อี ซี บี วันนี้ก็น่าจะ ขึ้นคนละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ตัว อี ซี บี เนี่ยตัวดอกเบี้ยเงินฝากน่าจะขึ้นมาที่ สองจุดห้า นะครับแล้วก็ตัว บี โอ อี เนี่ยน่าจะขึ้นมาที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่น่ามีอะไรพลิกโผแล้วก็ตัวเอ่อคือถ้าเทียบกันสามตลาดเนี่ยคนที่น่ากังวลที่สุดเนี่ยคืออังกฤษเพราะว่าอังกฤษเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวที่เศรษฐกิจติดลบในปีนี้
อืม
นะครับถ้าดูประมาณการจาก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยทุกคนรอดหมดนะ
อืม
ถ้าประมาณการนะเป็นบวกหมดมีอังกฤษติดลบคนเดียวนะครับดอกเบี้ยของทั้งสองคนนี้น่าจะ peak หลังเฟด เฟดตลาดคาด peak เอ่อ peak มีนาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อ บี โอ อี กับ อี ซี บี ตลาดคาดว่าน่าจะ peak คิว สอง ประมาณกลางปี นะครับแต่เทรนด์เนี่ยก็คือ peak หมดครึ่งแรกของปีนี้รวมถึงจริงไทยด้วยนะกนง.เนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะ peak กลางปี
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวดูกันว่าเงินเฟ้อลงไหมถ้าลงก็อาจจะเห็นการลดสักครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีได้แต่ว่า base case ตอนนี้คือขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนเหมือนกันสำหรับบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ย ตลาดมองภาพนี้อยู่แล้วและอย่างที่บอกคือผมคิดว่าก็ price in ไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับภาพนี้เผลอๆเนี่ยอาจจะอาจจะถึงขั้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย
นะคะ
ต่อไปมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะว่าหนึ่งเงินเฟ้อลง ได้เร็วต่อเนื่องไหมถ้าเร็วต่อเนื่องก็จะยิ่งมันมันมันเป็นโดมิโนเหมือนกันนะถ้าเงินเฟ้อผ่อนเร็ว
อืม
ดอกเบี้ยก็จะ มีโอกาสแช่ที่ระดับสูงเนี่ยช้าเอ่อมีมีโอกาสที่จะแช่ในระดับสูงเนี่ยสั้นลงแล้วก็เศรษฐกิจก็จะมีโอกาสติดลบน้อยลงมันเป็นโดมิโนต่อไป
อืมนี่เป็นภาพโดมิโนที่กำลังจับตามองด้วยนะคะ ถัดจากวันนี้อ้าวพรุ่งนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ กับตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐค่ะ มองยังไงคะสำหรับในในจุดนี้ค่ะ
ตลาดคาดชะลอนะครับคือถ้าดูในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยการจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐเนี่ยชะลอลงมาต่อเนื่องนะ จากระดับ ประมาณ ห้าแสน ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับไล่ลงมาเหลือ สองแสนเก้าหมื่น สองแสนหกหมื่น ล่าสุดคือ สองแสนสองหมื่น นะ เดือนนี้นะครับเดือนมกราเนี่ยตลาดคาด หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ก็คือผ่อนลงต่อนะครับแต่สิ่งที่ต้องตามคู่กันเนี่ยนอกเหนือจากการจ้างงานคือค่าจ้าง นะครับ
อืม
ถ้าเราจำมันได้เดือนที่แล้วเนี่ยวันประกาศเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ทุกคนอยากเห็น นะฮะแล้วก็หุ้นพุ่งขึ้นแรงเลยก็คือตัวเลขจ้างงานเนี่ย ตลาดอยากให้ชะลอ นะตลาดอยากให้ชะลอแต่ดีกว่าคาดอย่างเช่นเดือนที่แล้ว
อืม
สองแสนสองหมื่น ใช่ไหมฮะเดือนนี้ตลาดคาด หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดว่าออกมาสมมุติออกมา สองแสน อย่างเงี้ย อันเนี้ยจะเป็นตัวเลขที่ตลาดชอบคือชะลอแต่ดีกว่าคาด
อื
กับอีกอันนึงคือตัวเลขค่าจ้างแรงงาน
ม
ตลาดอยากให้ต่ำกว่าคาด นะครับถ้าออกมาทรงเนี้ย ตัวเลข การจ้างงาน ชะลอแต่ดีกว่าคาดบวกกับตัวเลขค่าจ้างต่ำกว่าคาด หุ้นขึ้นต่อถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม โอ้โห นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าโทนเนี่ยมันออกมาดีแวดล้อมทั้งปัจจัยภายนอก แล้วก็มารอลุ้นกับปัจจัยภายในก็ไม่น่าจะพลิกโผและหลักๆ ปัจจัยภายในตอนนี้สำหรับที่เรามารอลุ้นกันอยู่ แล้วก็อาจจะหนุนนำมองว่าเรื่องของการเลือกตั้งและนโยบายต่างๆ แต่ละพรรคที่ออกมานี่ถือว่าตอนนี้เราหวังพึ่งได้แค่ นอกเหนือจากการเก็งกำไรงบ และเอ่อ election rally ยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญด้วยไหมคะ
ก็ผมคิดว่าก็มีส่วนครับเพราะว่าก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วแล้วก็โอกาสจะยุบสภาก็ก็มีนะในเดือนนี้นะครับก่อนก่อนอภิปรายทั่วไปหรือถ้าหลังอภิปรายทั่วไปเนี่ย จริงๆถ้าจะยุบมันต้องยุบก่อน
อืม
มันต้องเอ่อเรียกว่าอย่างช้าที่สุดเนี่ยก็เดือนมีนา นะครับวีคที่สามของเดือนมีนานี่คือช้าที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าเพราะว่ามันจะหมดวาระอยู่แล้ว <laughs> คือปลายเดือนมีนามันก็จะหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆถ้าไม่ยุบเดือนนี้เนี่ยผมว่าก็ไม่ต้องยุบก็ได้ผมว่ามันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวเขาจะยุบด้วยเวลาของเขาเอง <laughs> ไม่ยุบเดือนนี้ก็ไม่ต้องยุบก็ได้
อ่าแล้วก็ แล้วก็ถ้าตามสถิติก็คือตลาดจะบวกก่อนการเลือกตั้งประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ในระยะเวลาสามเดือนก่อนการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นถ้าถ้าอิงจากกำหนดการปัจจุบันคือต้นพฤษภาเนี่ยเราต้องนับเนี่ยตั้งแต่ประมาณช่วงเนี้ย นะครับเอาราคาปิดของวันพรุ่งนี้ก็ได้หรือว่าของวันจันทร์ก็ได้ก็คือวันที่เจ็ดเนี่ย บวกเอ่อเพราะว่าลบลงมาสามเดือนถูกไหมเจ็ดพฤษภาลบมาสามเดือนเนี่ยเจ็ดกุมภาเนี่ย เอ่อตลาดจะบวกได้สักประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายุบสภาเดือนนี้แล้วเลือกตั้งเมษาเนี่ยก็ต้องนับตั้งแต่มกรา นะมกราอยู่ที่ประมาณหนึ่งหกแปดศูนย์สมมุติกลมๆหนึ่งหกเจ็ดศูนย์
อืม ค่ะ
หนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ยบวกมาสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นๆก็ก็เป็นไปได้นะครับมันก็สอดคล้องกับตัวภาพที่เราพูดเมื่อสักครู่ว่าถ้า
อืม
set index ทะลุหนึ่งหกเก้าห้าได้โอกาสทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็มีสูง
โอ้โหนะคะเรียกว่าทุกอย่างมันจังหวะมันโบ๊ะบะได้เลยทีเดียวดังนั้น กลยุทธ์ณตอนนี้ที่จังหวะมันโบ๊ะบะแล้วมันดูดีโดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยแบบนี้คุณนิกอยากแนะนำนักลงทุนเป็นกลยุทธ์ไหนดีคะเป็นต้นเดือนของกุมภาพันธ์ด้วยค่ะ
คือต้องบอกว่า คือเราแนะนำซื้อมาตลอดเนาะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาแล้วก็จุดที่น่าซื้อที่เรามองในช่วงก่อนหน้านี้คือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับเพราะว่า
ค่ะ
set target เราให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถามว่าตรงนี้น่าซื้อไหม ต้องเลือกตัวต้องเลือกตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับส่วนตัวที่มีอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องรีบซื้อเพิ่มแต่ถือ let profit run ไปดีกว่า นะครับแล้วก็ จนถึงการเลือกตั้งนะครับ คิว สอง เนี่ยผมว่าตลาดอาจจะมีผมว่า sell in May เนี่ย ผมว่าปีนี้ก็มีโอกาสเกิดอีกแหละเพราะว่าปัจจัยบวกมันมารุมมาตุ้มกันอยู่ตอนนี้ นะครับทั้งเลือกตั้งทั้งเงินเฟ้อชะลอทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกอย่างมัน price in เนี่ย แล้วพอเราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ต่างๆที่มันจะเริ่มเห็นการชะลอที่ชัดในช่วง คิว สอง เนี่ย หรือว่าช่วงปลาย คิว หนึ่ง เนี่ย มันอาจจะเห็นแรง take profit หรือว่า sell on fact ออกมาได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าทำยังไง ผมว่าถือ let profit run ได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปสมมติขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมว่าอาจจะหาจังหวะ trim ขายออกมาบ้าง ส่วนถ้าจะซื้อช่วงนี้เนี่ยอาจจะเน้น sector laggard นะครับ อย่างวันเนี้ย sector ที่น่าจะ perform เนี่ยแน่นอนคงหนีไม่พ้นกลุ่ม tech นะครับ กับอีก sector หนึ่งที่ผมคิดว่าอยู่ในระดับต่ำแล้วก็อาจจะต้องถือสักนิดนึงนะครับกำไรอาจจะอาจจะยังไม่ได้ดีไปอีกสักไตรมาสสองไตรมาสแต่ว่า คิว สอง อย่างเร็วหรือว่าอย่างช้าคือครึ่งปีหลังเนี่ย Finance เนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะมาได้ แล้ว Finance เป็น sector ที่ปีที่แล้วค่อนข้าง
นะคะโอ้โห
underperform มาก
ใช่ครั้งที่แล้วนี่ underperform ตอนนี้ดูทรงแล้ว แสดงว่า Finance ที่จะกลับมาเร็วกว่าคาดใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าเอออาจจะยังไม่กลับเร็วๆนี้
คือจริงๆอ่ะผมมอง Finance จะดีในช่วงครึ่งหลังอยู่แล้ว
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าไม่ไม่คิดว่าราคาหุ้นจะ perform ตั้งแต่ปลายปีสองสองดีกว่าตอนแรกคิดว่า
อืม
เอ่อน่าสะสมสักเนี่ย ปีเนี้ย คิว หนึ่ง เนี่ยน่าสะสมปรากฏว่าขึ้นมาก่อน ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับก็เร็วกว่าที่คิดไปสัก
อืม
เอ่อ สองสาม เดือนนะครับแต่ถามว่าขึ้นมาเยอะหรือยังก็ผมคิดว่ายังไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าซื้อ Finance ก็ต้องย้ำว่าช่วงนี้มันอาจจะมีขึ้นมีลงเพราะว่าขึ้นตาม sentiment แต่ว่างบยังไม่ยังไม่สอดคล้องเพราะงบจะยังไม่ค่อยดีจะยัง flat flat bottom แล้วแหละงบอะแต่ยังไม่เอานะครับถ้าจะเอาเนี่ยผมว่าสัก คิว สอง นะครับอย่างเร็วหรือว่าครึ่งหลังเพราะถ้าซื้อตรงเนี้ยถ้าถือข้ามไปครึ่งปีหลังนะผมว่าโอเคเพราะครึ่งหลังมันจะมีประเด็นบวกกับ Finance ด้วยคือถ้าเงินเฟ้อในบ้านเราลงเนี่ย ดอกเบี้ยไทยที่เราบอกว่าจะขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเห็นการปรับลงในช่วงปลายปีได้เหมือนกัน
อืม แล้วมีการเจาะเข้าไฟแนนซ์ไหมคะว่าโอเคจะต้องเป็นกลุ่มที่สินเชื่อจำนำทะเบียนหรือว่าจะเป็นสินเชื่อรถบรรทุกหรือต้องเป็นสินเชื่ออะไรแบบนี้ต้องแยกแบ่งประเภทอีกไหมคะ
ผมว่าตอนตอนนี้สินเชื่อที่เป็นสินเชื่อภาคธุรกิจสินเชื่อรถบรรทุกอ่ะมันดีกว่าสินเชื่อที่เป็นรายย่อย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะโหลดตอนนี้ผมว่าโหลดรายย่อยแล้วก็ไป คาดหวังการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังรายย่อยน่าจะฟื้นดีกว่าเพราะว่าที่ไม่ดีไม่ดีตอนนี้เพราะว่าตั้งสำรองเป็นหลักถูกไหมฮะทีนี้การตั้งสำรองเนี่ยมันคงไม่ได้ตั้งไตรมาสเดียวแล้วจบมันคงตั้งเป็นซีรีส์สัก สองสาม ไตรมาสให้ให้เพียงพอหรือว่าเห็นสัญญาณว่า เอ็น พี แอล มันเริ่มที่จะไม่ได้ขยับขึ้นละหรือว่าเริ่มทรงตัวได้หลังจากนั้นเนี่ยสำรองมันจะผ่อนไปเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไปที่รายย่อยดีกว่าถ้าจะซื้อก็ถือไปแบบหกเดือนนะถือแบบเล่นครึ่งปีหลังเล่นเล่นเรื่องของ งบที่ดีเนี่ยต้องเน้นไปที่สินเชื่อในฝั่งของรายย่อยนะครับ
อ่านะคะถือได้ยาวๆแบบหกเดือนนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะกลับมาดีๆเนี่ยครึ่งปีหลังช่วงนี้เป็นช่วงสะสมละกันแล้วก็เน้นเป็นรายย่อยนะคะส่วนฟันธงหุ้นเด่นค่ะสำหรับเช้าวันนี้ที่ดูดีดีเหลือเกินคุณนิกแนะนำฟันธงตัวไหนดีคะ
ครับวันนี้อาจจะ selective นะเป็นลักษณะของหุ้นงบ คิว สี่ ดี แล้วก็ราคายังอยู่ต่ำนะครับก็คือตัว Asset Wise นะครับ เอ เอส ดับเบิลยู นะฮะเอ่อเป็นหนึ่งในหุ้น property ที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเราเห็นแนวโน้มการเติบโตเนี่ยที่ค่อนข้างดีก็คือในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีสะดุดสะดุดไปบ้างนะครับเพราะว่าโครงการที่โอนเนี่ยมันอาจจะมีแบบว่าเว้นช่วงไป นิดนึงแต่ คิว สี่ เนี่ยจะมีโครงการกลับมาโอนใหม่ สองโครงการแล้วก็จะทำให้กำไร คิว สี่ เนี่ยน่าจะโตได้ระดับแบบหนึ่งเท่าตัว Q on Q นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เป็นไตรมาสที่ดีสุดของปี สองพันยี่สิบสอง เลยแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเอ่อก็จะมีแรงหนุนต่อเนื่องจากโครงการคอนโดที่โอนนี่แหละแล้วก็มีแผนเปิดตัวโครงการใหม่อีกเก้าโครงการ นะครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นการโอนการขายนะครับที่ดีต่อเนื่องยอดโอนดีต่อเนื่องแล้วก็ในแง่ของ valuation เนี่ย พี อี ของ Asset Wise เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ เท่านะครับ Dividend Yield เนี่ยเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ราคาเนี่ยอย่างที่บอกคือยังค่อนข้าง underperform กลุ่ม property ที่ perform ดีมากในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย Asset Wise มีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นดีตามกลุ่มนะครับวันนี้ก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่สิบบาท
นะคะอ่านะคะคำถามจาก Youtube นิดนึงค่ะ คุณนิกตอบได้ตอบได้เลยนะคะ คือเขาถามว่าโหตอนนี้เราก็แบบคุณนิกส่วนใหญ่จะชอบเชียร์ domestic play reopening play ซะส่วนใหญ่นะคะณตอนนี้ถามว่า เอ เอ วี กับ บี เอ ตัวไหนน่าลงทุนกว่าคะคุณนิก
ผมว่าถ้าเอาถ้าเอาฟื้นเร็วกว่าผมว่า บี เอ ดีกว่า
อืม นะคะ แล้วระหว่างตัว เอส เอช อาร์ กับวีรันดาล่ะคะ
เอ่อ จริงๆชอบทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเอาเรื่องแบบในประเทศอะสมมุติว่าเอาเน้นเล่นว่าท่องเที่ยวไทยฟื้นอะต้องไปวีรันดาเพราะสัดส่วนอยู่ในไทย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเกี่ยวไหมคะว่ายังอยู่ในกลุ่มที่แบบเติบโตแต่ว่าอยู่ในช่วงตตัวที่ต่ำสุด แต่ว่ามีโอกาสเติบโตเกี่ยวไหมคะ
เอ่อ ราคายังยังอยู่ในโซนต่ำจริงๆความถูกใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับสำหรับสองตัวนี้
นะคะ แนวรับเท่าไหร่ดีคะสำหรับวีรันดาค่ะ
แนวรับจะอยู่ที่ถ้าเอาสั้นๆนะประมาณ
ค่ะ
เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับถึง เจ็ดจุดหกห้า
ค่ะ ค่ะ ย้อนกลับมาที่ตัว บี เอ ที่บอกว่าเอา บี เอ ดีกว่า บี เอ รับเท่าไหร่ดีคะคุณนิก
ผมว่ารอบนี้ไม่น่าต่ำกว่า สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ
อ่า สิบสี่จุดหนึ่ง ไม่น่าต่ำกว่านะคะอ่ะนะคะ clear cut เรียบร้อยนะคะ และคุณนี่ยังเชียร์เหมือนเดิมไหมคะ ยังเป็นแก๊งแบบว่าถ้าเป็นภาพรวมนี่ยังเป็น reopening play ยังเป็น domestic play เหมือนเดิมไหมคะ
คือถ้าเอาถ้าเอาคอหลักแล้วก็ผลการดำเนินงานสอดคล้องเนี่ยยังเหมือนเดิม นะครับแต่ถามว่า
อืม
global play กลุ่ม tech เนี่ย ฟื้นไหมอย่างที่บอกฮะ ฟื้นเพราะลงเยอะกับฟื้นเพราะ
อืม
sentiment ฟื้นเพราะความคาดหวังแต่กำไรเนี่ย จะยังไม่ตามเพราะว่าปีนี้เราเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจชะลอส่งออกปีนี้ชะลอแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เวลาฟื้นคือฟื้นเพราะคิดว่า เศรษฐกิจจะหลีกเลี่ยง recession ได้ แต่ว่า ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการ slow down ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันจะเป็นลักษณะการฟื้นสลับพักตัว ส่วน reopening เนี่ยที่ผ่านมามันขึ้นมาเร็ว เพราะฉะนั้นจังหวะพักตัว ชัดๆให้เห็นเนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการสะสมนะผมยกตัวอย่างได้อย่างเช่น อย่างเช่น ซี พี โอ เนี่ย ขึ้นจาก หกสิบ บาท ขึ้นจาก ห้าสิบห้า บาทไป เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็พักลงมาเนี่ยระดับเนี่ยหกสิบ ปลาย หกสิบ กลางเนี่ยผมว่าจังหวะพักแบบนี้เป็นจังหวะในการสะสมหุ้น domestic นะครับ
เคลียร์ครับตอนนี้ตลาดเปิดก็บวกไปประมาณ สาม จุดแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ดีเหลือเกินทิศทางดีมากๆเลยนะคะ เช้านี้ขอบพระคุณมากๆเลยคุณนิกที่มาพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็ clear cut ทุกประเด็นจริงๆ ขอบพระคุณจริงๆนะคะสำหรับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาหรือว่าคุณนิกค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International จำกัด ขอบพระคุณคุณนิกค่ะ
ครับ สวัสดี
เอาละค่ะทุกท่านคะอ่านะคะขอบคุณจริงๆนะคะ ของคุณนิกเนี่ยบอกเลยนะคะบอกว่าอ่ะบอก แนวรับเนี่ยยังคงให้เหมือนเดิม หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ส่วนแนวต้านกรอบกว้างๆนะ คือตอนนี้เหนียวมาก หนึ่งหกเก้าศูนย์ คือได้ไปฮิตไปครั้งหนึ่งเหมือนกันนะฮิตมา แล้วก็ไม่สามารถไปยืนได้ก็ร่วงลงมาเหมือนเดิมนะคะ เหนียวจริงๆนะคะ แต่ว่าณตอนนี้จะเห็นว่าปัจจัยบวกโอ้มันเยอะมากแล้วมันแบบมันลุมมาตุ้มอย่างที่คุณนิกบอกแล้วมันก็หนุนกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบวกแล้วเยอะก็มีโอกาสที่จะพักตัวนั่นแหละก็เป็นจังหวะที่เข้าไปสะสมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เล่นเป็นรอบกันก็จะดีด้วยนะคะ ส่วน วันนี้ติดตามผลการประชุมนะคะสำหรับ บี โอ อี แล้วก็ อี ซี บี นะคะก็คาดว่าน่าจะไม่พลิกโผเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรพรุ่งนี้ก็ติดตามกันต่อเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัว factor ที่อาจจะทำให้การพิจารณาการประชุมในงวดหน้าสำหรับเฟดต่อไปด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้จะเห็นว่ากลุ่ม tech ค่อนข้าง outperform กันนะคะหลายตัวเลยทีเดียวแต่เน้นเป็นการ trading นะคะ เพราะว่าหลังจากที่หลายคนหาเหตุผลว่าทำไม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 มันปรับขึ้นเยอะขนาดนี้ เพราะมันลงมาเยอะค่ะนะคะเพราะมันลงมาเยอะนั่นเองนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ นักวิเคราะห์หลายคนรวมถึงดิฉันก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเร็วขนาดนี้ คือเข้าใจว่าแบบเออมันดี ก็ซื้อสะสมทยอยสะสมไว้มันดี แต่ว่าอาจจะแบบเออครึ่งปีหลังอย่างเร็ว หรือสักปีนึง แต่ไม่คิดว่ามันจะกลับมาแบบโอ้โห ขนาดเนี้ยเออนะเราก็แบบเกาหัวเหมือนกัน แต่ก็มันก็ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนกลุ่ม Finance นะคะคนนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามันมีการปรับลดลงมา แล้วก็เน้นสะสมในช่วง คิว หนึ่ง เพราะว่าหลังจากช่วง ครึ่งปีหลังโอกาสฟื้นมาแน่ๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปเจาะเข้าไปอีก Finance กลุ่มไหนล่ะโหมันมีเยอะมากเลยจำนำทะเบียนหรือว่าจะเป็นเอ่อ รถบรรทุก สินเชื่อมอเตอร์ไซค์โอ้โหมีเยอะมากเลยนะ เน้นเป็นรายย่อยนะคะ ก็เน้นสะสมเป็นกลุ่มไฟแนนซ์ที่เน้นเป็นรายย่อยนะคะ ส่วนหุ้นเด่นวันนี้ค่ะที่นำมาฟันธงกันก็คือตัว เอ เอส ดับเบิลยู นะคะ ก็ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่รับเท่าไหร่ ลาไปแล้ว รับเท่าไหร่ดีคะ อ่ะเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้ตอนบ่ายนะ เดี๋ยวถามให้พี่บีนะ โอเคนะคะคุณมรกตช้าไปขออภัย เพราะว่าเราบอกราคาเป้าหมายเราไม่ได้บอกราคารับเนาะ <laughs> นะเอาจริงตอนนี้ property อ่ะ แว่วๆมาจะมีการปรับขึ้นมาค่อนข้างหลายตัวนะ ไล่มาจากตั้งแต่อะไรนะ ที่อาจจะมีเรื่องของการเมืองผู้บริหารอะไรกันด้วยนะคะแสนสิริก็ปรับขึ้นมาแรงนะ หลายตัวแล้วเนาะโอ้ อะไรอีกอะโอริโอริ อ่ะตอนนี้เป็นคิวของ Asset Wise นะคะ แล้วก็แววแววมาเนาะแววแววมันแววดังมากเลยอะเออ property อะไรเงี้ย property perfect อะไรเงี้ยนะ เออ นะ อ่ะ ลองดูจับตาดูกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าแววมา อันนี้เขาว่าเขาแววมา ก็ได้ยินก็จะมาบอกกันนะคะ นะตลทอย่ามาจับดิฉันนะคะเขาแววมา <laughs> แววดังไปหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงมาคุยกันช่วงบ่ายค่ะ สายพื้นฐานก็ฟังได้ สายเทคนิคยิ่งต้องฟัง กับพี่บี เดชนาฟังสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะคะ เจอกันบ่ายโมงตรงวันนี้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ